ที่กำลังเป็นไวรัลในโลกโซเชียล
ไวรัลมากคนดูห้าหมื่นอัพห้าหมื่นสองแล้วตอนนี้
ห้าหมื่นสองแล้วเด็กถือมะพร้าว
ผมบอกโอ้ มัน เกิด
ใครได้ดู
ใช่ครับแรงนะครับเพราะว่าเด็กคนนี้บริสุทธิ์มาก ท้าความเด็กคนเนี้ยพ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่แยกทางกันแล้วก็ น้าก็น้าผู้หญิงคนเนี้ยเขามาขายยางที่ลาน เขามาประจำครับ เขาก็จะพูดเรื่องน้องเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะมีเนื้องอกตรงท้ายทอยหูเขาไม่ได้ยิน เนี่ยหมอต้องไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่ามันเจอเนื้อ ก้อนเนื้อมันอักเสบ ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมเรียนมาจากที่นี่นะเนี่ยอสมโรคยาประคนชัยกับอาจารย์ปู่ไต ตอนนี้เราเป็นสถาบันเสกศาสตร์นะครับมหาลัยใจไหมเชื่อหรือเปล่าเนี่ยพอดีเรียนมาเรียนเพื่อมา พึงประโยชน์ตนพึงประโยชน์ท่านได้แบ่งเบาทุกขเวทนาบ้างอะไรเงี้ย ไปคุยกับแม่เขาพ่อเขาว่าสนใจไหมเราต้องขออนุญาตผู้ปกครองเขาก่อน เขาก็ หายไปเลยนะครับ ผมก็มันหน้าหิ้งพระเลย ตอนนั้นก็เกิดเวทนาโอ้ทำไมเด็กนะต้องมาเจออย่างนี้พ่อแม่ก็แยกทางกัน ก็เลยนึกถึงอาจารย์เลยครับแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ ถ้าเด็กคนนี้มีบุญสัมพันธ์ กับศาสตร์วิชานี้หรือพวกเราทั้งหมดครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดาต่างครูบาอาจารย์ถ้าเขาจะหาย ขอให้เขากลับมาเอง โดยเราไม่ต้องโทรตามเขา ปรากฏว่าผมจะไปซื้อไว้บอร์ดกระดานนะฮะ แล้วก็ปากกาไว้บอร์ดเพื่อจะไปเขียนว่าเอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ลานยางอีกที่หนึ่งเนี่ยเราเปิดแล้วนะ ปรากฏว่าผมจะไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับสีเหลืองๆ เสร็จปุ๊บก็ขับรถไป ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมเราต้องแวะร้านนี้นะ แวะร้านนี้ก็เข้าไปแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันไม่มีแต่ว่ามันมีเสียงขึ้นมาข้างในว่าเดินเธอเธอเดินไปนิดนึง จะเดินทำไมของไม่มีผมก็เลยเดินไปล็อกสินค้าอีกล็อกหนึ่ง ปรากฏว่าไปเจอแม่ครับเดินเธอเธอเดินไปนิดนึง จะเดินทำไมของไม่มีผมก็เลยเดินไปล็อกสินค้าอีกล็อกหนึ่ง ปรากฏว่าไปเจอแม่เขา แม่เขาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเจอนะครับ แต่น้าเขาเนี่ยเขาเอายามาขายที่ลานประจำ ผมบอกเอ้า มาทำอะไรอยู่ที่เนี่ยเนี่ยไม่รู้เป็นไรเนี่ย เขาบอกให้จอดร้านเนี่ยของก็ไม่มีจะกลับอยู่แล้วเขาบอกให้เดินมาเนี่ย เขาบอกพี่ เนี่ยหนูกำลังหาซื้อข้าวสารน้ำไข่พรุ่งนี้จะไปหา ผมบอกโหขนลุกเลยเฮ้ย นี่คำอธิษฐานเราเป็นจริงเด็กคนนี้ต้องหายแน่ๆ
อืม อืม
แต่ก็ด้วยว่า อย่างน้อยนะให้เด็กก็ห่างจากโทรศัพท์ด้วยเขาเล่นเกมผมก็บอกมานี่มานี่เดี๋ยวเอาขนมให้ เนี่ย
อืม
ลุงมีบทสวดนะหนูเอาไปสวดได้เลยตอนอาบน้ำ เพราะตอนอาบน้ำเนี่ยร่างกายเราผมมีเคล็ดลับนะครับเด็กไปสวดตอนอาบน้ำ
อืม อืม
เวลาเราอาบน้ำจิตใจเรามันเหนื่อยทั้งวันร่างกายแล้วก็มันสบาย สวดไปด้วย แล้วก็อาบน้ำไปด้วยเด็กก็เลยสวดไปด้วยอาบน้ำไปด้วย ปรากฏว่า ก้อนเนื้อนั้น ยุบเลยครับอาจารย์
อืม
ยุบเลย น้าเขาอ่ะไม่รู้ว่าหลานเนี่ยสวดได้บอกเขาสวดไม่ได้หรอกเห็นเล่นแต่เกม คลิปนั้นเนี่ยมันเลียวมาก เขาเขาได้ยินน้าเขาพูดเขาสวดสวนขึ้นมาเลยผมสวดได้
อืม อืม
อ่าเขาสวดได้
อืม
เขาก็สวดกันมาผมดีว่าโทรศัพท์อยู่กับกระเป๋า ผมก็เลยอัดเลยเรียลลิตี้มากคือแบบ เฮ้ยโหคลิปอย่างนี้แหละที่เราต้องการ
อืม
เราจะต้องการลบคอมสบาว่าเรางมว่าพวกเรางมงายเหมือนกันว่าเฮ้ยไม่ได้เมคนะไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไร ไม่ได้จ้างใครมาก็นี่เด็กมันพูดเอง
อืม อืม
ถ้าเราจะมีบทกำกับให้เด็กพูดเด็กมันไม่ยิ่งไม่พูดหรอกนี่เขาพูดของเขาเอง ผมก็เลยเสริมกำลังใจให้เด็กคืออ่ะลูกอะถือมะพร้าว
อืม
บทนี้นี่หนูตั้งจิตนะแล้วหนูเสกมะพร้าวเองเลยลูก ผมก็บอกอย่างนี้
อืม
<laughs> ก็เลยให้เด็กสวดปรากฏว่า ก็เกิดคิดไวรัลเกิดคอมเมนต์ว่าเวลาจะสวดเนี่ย ต้องถือมะพร้าวด้วยหรือเปล่า <laughs> ผมก็เลยว่าก็น่ารักดีก็ถือว่าเขาก็คอมเมนต์แบบเขาไม่รู้จริงๆครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีน่ารักดีมันเกิดคำถาม
อืม
ตอนเขาสวดนะครับก็เลยกลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาผมก็นะครับก็เลยกลายเป็นคลิปไวรัลขึ้นมาผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีประโยชน์ละ
อ่า
และเห็นทางเศรษฐีใจบุญทำแผ่นไวนิลอีก
อ่าแผ่นพับแผ่นพับ
อ้าวถึงตอนนี้นี่ต้องสาธุกันแล้วนะ
อ่าอ่าเนี่ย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 
โอ้ยสาธุครับ นี่นี่
เนี่ย คาถาอยู่ใน
ผมว่านอกจากว่า
อ่า
นำไปภาวนาเลยครับอย่างน้อยเนี่ย เราก็มีคำบริกรรมติดอยู่ในจิตในใจเรา เนี่ยพุทธานุสติเลยเนี่ย
ใช่
นี่ครับเนี่ยแค่ภาพ
คาถาบทเนี้ยคาถาในนี้แหละที่ทำให้อ่าก้อนเนื้อในสมองของ
ใช่ครับใช่
ของคนนั้น ไม่มีเลย
แล้ว
เกิดอยู่ในนี้
เด็กอ่ะด้วยความบริสุทธิ์อ่ะเขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่กังวลเขาก็ไปสวด เขาก็ไปสวดแล้วเวลาเขามาหาผมเขาก็ลุงผมขอน้ำมนต์หน่อย บอกเนี่ยลุงได้น้ำมนต์มาจากอาสมนะลุงไปไหว้ครูมา
อืม
เนี่ยอาจารย์ปู่ไตทำให้นะลูกเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านทำให้นะเอาไปสวดวันนี้ผมก็มีน้ำมนต์จากของคุณแม่บุญเรือนอีกจากวัดสารนาคก็ให้ไป อ่าให้เด็กได้ซึมซับว่าเนี่ย
อืม
การสวดมนต์เนี่ยมันทำให้เรามีสมาธิ ให้เรามีสมาธิอยู่กับบทสวดไม่เป็นพุทธานุสติ และตอนนี้ถ้าใครอยากจะร่วมบุญผมคิดว่า แผ่นพับเนี่ยไม่พอแน่ๆ
อ่าแผ่นละสิบบาทตกอ่า
อ่าสิบบาทนะครับใครอยากร่วมบุญ
อืม คือคือสั่งพิมพ์นะสั่งพิมพ์มีเศรษฐีใจบุญเป็นเจ้าภาพพิมพ์แจกหนึ่งพันแผ่น
ครับ หนึ่งพันแผ่น
โมทนาสาธุด้วยกันได้
อาซา